ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์ในคืนวันพฤหัสบดีนี้ถูกประกาศให้เลื่อนออกไปแล้วจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ถึงขณะนี้หลายสโมสรในอังกฤษกำลังประสบปัญหากับนักเตะและสตาฟติดเชื้อโควิดหลายคน และร้องขอให้พรีเมียร์ลีกประกาศเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปแต่ได้รับการตอบสนองแบบเป็นรายกรณี อย่างไรก็ตามเบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ได้ติดต่อไปยังพรีเมียร์ลีกตั้งแต่วันพุธเพื่อขอให้เลื่อนเกมต้อนรับสเปอร์ออกไปก่อนเนื่องจากสโมสรมีผู้เล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกสองรายรวมเป็น สิบเอ็ด รายแล้ว ขณะที่อันโตนิโอคอนเต้นายใหญ่ของไก่เดือยทองก็หวังเลื่อนเกมเช่นกัน เนื่องจากทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอน ก็ถูกเชื้อไวรัสเล่นงานอย่างหนัก ต่อกรณีดังกล่าวพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้แสดงท่าทีใดๆทำให้บีรอสติดต่อขอเลื่อนเกมอีกรอบในช่วงเช้าวันพฤหัสล่าสุดเขาได้รับคำตอบอย่างแน่นอนแล้วว่าเกมเจอกับสเปอร์จะถูกเลื่อนออกไปก่อน ขณะเดียวกันโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดก็ได้เรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกสั่งเลื่อนเกมในสุดสัปดาห์นี้ออกไปให้หมดทุกคู่เนื่องจากทีมของเขาก็มีนักเตะติดเชื้อหลายคนเช่นเดียวกันกับหลายสโมสร สำหรับสเปอร์นับเป็นเกมที่สามของพวกเขาแล้วที่ถูกเลื่อนออกไปรวมถึงเกมยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์นัดต้อนรับแรนทีมจากเมืองน้ำหอมด้วย กองกลางตัวรับที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรดี้ จำนวนเกมที่ลงนัด สี่สิบแปด นัด ทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ สร้างโอกาสในการทำประตู สี่สิบสาม ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะ เก้าสิบเอ็ด ครั้ง กลายเป็นกำลังหลักของเป๊ปได้อย่างสำเร็จ พร้อมกับสามารถยกระดับฟอร์มการเล่นจนกลายเป็นกองกลางที่แมนซิตี้จะขาดไปไม่ได้เสียแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเขาสามารถทำหน้าที่แทนเฟอร์นันดินโญ่รุ่นใหญ่ระดับตำนานของทีมได้อย่างไร้ที่ติตลอดช่วงปีที่ผ่านมา ฟาบินโญ่เล่นไป สามสิบห้า นัด ทำไป หนึ่ง ลูกกับ หนึ่ง แอสซิสต์ สร้างโอกาสในการทำประตู สิบเอ็ด ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะ หกสิบสาม ครั้ง ยอดกองกลางบราซิเลียน เรียกได้ว่าเป็นใจกลางของเกมรุกและเกมรับสำหรับลิเวอร์พูลตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ แต่ในช่วงที่ทีมประสบปัญหากองหลังบาดเจ็บเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เจ้าตัวยังไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้อีกด้วย โจซัวคิมมิก เล่นไป สี่สิบห้า นัด ทำไป หก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ สร้างโอกาสในการทำประตู หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ความแม่นยำการจ่ายบอล แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะ หกสิบสาม ครั้ง ยอดกองกลางสารพัดประโยชน์ของไบเยิร์นมิวนิกที่เล่นได้แทบทุกตำแหน่งในเกมรับ ไม่เพียงแค่นั้น เขายังมีเทคนิคยอดเยี่ยม วางบอลแม่นสุดๆ บางครั้งก็เติมเกมขึ้นไปยิงให้เห็นเองอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่ามีส่วนสำคัญกับความสำเร็จของไบเยิร์นมิวนิกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ จอร์จินโญ่ เล่นไป สี่สิบสี่ นัด ซัดไป แปด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ สร้างโอกาสในการทำประตู สามสิบเก้า ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง เรียกได้ว่าฟอร์มโดดเด่นมากๆกับเชลซีภายใต้การคุมทัพของโทมัส ทูเคิล ชนิดที่ส่วนหนึ่งในสิงห์บลูที่ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา ก็เพราะมิดฟิลด์จอมเทคนิครายนี้กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มนั่นเอง ไม่ใช่แค่กับสโมสร ในนามทีมชาติอิตาลีจอร์จี้ก็เป็นกำลังสำคัญที่พาอิตาลีผงาดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ด้วย เอ็นโกโล กองเต้ เล่นไป สามสิบเจ็ด นัด ซัดไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ สร้างโอกาสในการทำประตู ยี่สิบแปด ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล แปดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะ หกสิบแปด ครั้ง แม้ฤดูกาลปัจจุบันเจ้าตัวจะประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่เขาฟิตพร้อมลงสนาม เชลซีมักจะเหมือนมีผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งเสมอ ด้วยสไตล์การเล่นที่ขยัน ไล่แบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทำให้หลายปีที่ผ่านมาไม่มีกองกลางคนไหนทำได้เหมือนหรือใกล้เคียงกับที่กองเต้ทำได้ ซึ่งเขาคนนี้เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เชลซีผงาดคว้าแชมป์ยุโรปในฤดูกาลที่ผ่านมา